สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเบิดทุกหมองทุกบอนเนาะ <coughs> ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอ้ายเคยเพิ่นยังตัดอยู่ยังบ่หลายดอกเนาะยังดอนน้อยๆ ขึ้นมันสิคำทางเมื่อสะพรแหละเพราะว่าบ้านก็อยู่ไกลเติบเนาะ ยังไห้ไห้ใหญ่ไห้นี่แหละพี่น้องเอ้ย ไห้ใหญ่ตัวนี้แหละที่ว่าดำซองมือนะเนาะ ดำสองมือจังได้แล้ว แล้วก็มาไห้นี่ <coughs> ไห้นี่ก็มือหนึ่งผู้ได้ไห้นี่ก็ได้ บอนอื่นก็แล้วเบิดแหละเนาะ หน้าบิ๊กตู่ก็แล้วแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่พอเพิ่นมื้อนี้ เพิ่นไปทางใด อันทางนี้หน้าพ่อเฒ่าเพิ่น ยังหน้าซ้ำไห้ไห้นั่นบ่ทันสุกข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย ข้าวสวย <coughs> เกี่ยวเขาไปนำก็เก็บกระปูไปนำ ได้ปลาตัวหนึ่ง ไปสองตัวปลาเนาะ แล้วก็กระปู ไปกินกับตำบักหุ่งมื้ออื่น มื้ออื่นก็ลงมาเกี่ยวเก็บกู้และ กู้ไปนำเกี่ยวไปนำ <coughs> ตอนเช้าเกี่ยวตอนแลงมัดขน อีกจักสองสามวันสามสี่วันพู้นแหละพี่น้องเอ้ยจั่งสิแล้ว แล้วขนเนาะ โอ้หมากตาลก็ใหญ่เลย อันนี้งัว งัวพี่สาว สองโต สามโตหาลูกมันจะไปใส่ตัวนั้น <coughs> อืม <coughs> บอนอันพุ่นลงไปเทิงรถงามพี่น้องเอ้ยนะ น้ำขี้งัวขี้ควายไหลลง เหงือหมากเขาเป็นเปียงอยู่ งามบอนเดียว เถียงนาน้อย หลังแข้งหลังขาก่อนบัดนี้ อืมเก็บผักมากินกับ ก้อยซี้นก่อน เมื่อมื้อแลงสิก้อยซี้นกิน หาเก็บผักก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เก็บผักมาไว้กิน สิมาเฮ็ดลาบซี้นมื้อแลง <coughs> ลาบซีนก้อยซีนเฮาเก็บหมักเผ็ด เก็บหมักเผ็ดไปกินกับห่อส้ม ห่อส้มซีน ดกอีหลีพี่น้องเอ้ย หมักเผ็ดเผ็ดขนาด กัดหน่อยหนึ่งนี่ อืมคุยกับปิกินกับข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง พอดีคักเลยหมักเผ็ดซ้ำนี่ <coughs> กินกับข้าวปุ้น ตุ้ยกะปิเวียด แซ่บ
ทำอย่างนั้นไม่ได้นะ เฮาสิบ่ได้กิน
ตำข้าวปุ้นยั่วๆพี่น้องกินตำข้าวปุ้นแล้วจังสิเมือพูดร้านสาวตำ ยั่วๆเลย
ล้างแล้วบ่เฮ้ยผักตัวน่ะเฮ้ยล้างแล้วล้างแล้ว
คลิปใหม่คลิปใหม่อันนี้ คลิปใหม่อ้าวสบายดีเนี่ย
สบายดี
สบายดี
สบายดีลูก สบายดีคือจ้า
เนี่ยยิ้มใส่
ลูกสลา ลูกสลาสบายดีจ้า
น้องลิดา สื่อเพิ่นน้องลิดาเด้
มาเด้อกินตำบักหุ่ง
อ ตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้น
ตำมักแตงตำสั่วตำอันนั้นเนาะ
มือโลดได้
มือโลดมันจังแซ่บ
ยานีสวีเดนเราพากินนั่นน่ะ
ฝีมือหลานสาวได้นี่ อืม
อืม
อืมมือโลดได้พี่น้อง
อืมร้านก็เติมปากนำ
อืม <laughs> เธอปากน้ำ
แล้วเก็บขึ้นมาใหม่บ่ผัก อยู่ในถุงยาง
อืม มาจากบ้านชม
ตั้งเลย
ท่านนั่นล่ะ
อืม เธอปากน้ำพูนพูน
มากระทินริมรั่ว
อืม ยังอันนั้นนะผักหอมเปรย์บ่
อืม
ผักยัง ผักล่างเบิ่เลยได้นางนะหันนะ อืมล่างตั้งแต่อยู่เพื่อนล่างแล้วเอาใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้
อืมจบอ่ะ
อืม อืมสบายดีไป <laughs> ตอนเช้ากับตอนเช้าขี้อาย คือจะจ้าได้จะจ้าสบายดีพี่น้องสบายดีปะลุง
อืม
<laughs> เนาะ สบายดีพี่น้อง
มาแต่เกี่ยวเข่า
เอ้า เฮ็ดอะไรบัดนี้
ยุบตำ
อืมโอ้ยเพิ่นอยากกินผู้เพิ่นห้องนำ
พุ่น สะพอนก็ค่ำแล้วยังบ่ได้เมื่อ
อืม
ทางก็ไกลเติบได้ จักกิโลก็ห่างกันนี่เจ็ดป่ะ
แล้ว
บ่ฮอดดอกเนาะ
อืม
ห่างหากิโล อืม อยากกินน้ำ
อืม อื
เจ้าปากมันใจจนนะลูก
ม อยากนำ โอ้ยหันใจใหญ่
เจ้ากินบ่ได้มันเผ็ด
เพชรลูกเพชร เพชร
อยากกิน
เอามือกาดอ่ะนะ โอ้ยเจอปากนำ หุ่น นั่งอยากบ่ ใหญ่จังกินเด้อ ใหญ่จังกินเด้อ
อืม
อืม แต่ครัวจับในปากแม่
พักอันนะ พักอันนี้พี่เนาะ <coughs> พักข้าวทอง
อืม
ทางประเทศไทยก็เอิ้นใบพลูคาว
ภูเขาตอง
พลูคาวตอง เป็นยาได้พี่น้องเอ้ย
กินกับหมากกะทินอันนี้แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ตะเวน นั่งอยากบ่ อีด่าอยากบ่ อืม
เอา
อืม เราเลือกพี่น้อง สบายดี กินตำกับปุ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ตำปุ่นแหละเมื่อ แซ่บแซ่บแซ่บ
เสียนไปทางนั้นเป๊ก
หึ
เสียนไปทาง
เขียนอะไรนะ ให้มันเห็นกับปุ่นบ่
อืม อืม อืม
อืม นี่นั่งอยากบ่ อืมตัวนี้เสียงไก่ห้อง อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง
เบิ่งอยู่บ่สิบส่งหั่น ระวังเราออกมาสบายดีนำเด้ ระวังน้องเจ้าออกมาสบายดีนำ
วิวจังดี มันเป็นยังไงวิวจังบ่ดีแท้
เบิ่งตำบักหุ่งแต่ไอ้ตำตำข้าวปุ้น ตำตำซั่วเนาะ
ตำซั่ว
น้องเสียตำให้กิน
แซ่บพี่น้องเอ้ยรสชาติพอดีเลย มีคนอยากกินนำ มีคนอยากนำ หันใจใหญ่ใส่ อืม <laughs> นี่ดาก็อยากนำพี่น้องเอ้ย
โอ้เอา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 
อืม
เฮ็ดนั่น
อืมลืมเอาข้าวหอนๆมายุบเนาะมาจับเนาะ
เอา
อืมเอาข้าวก่อนพี่น้อง อืม ข้าวก็ฮ้อนๆเลยข้าวใหม่พี่น้องผู้ ไอ้ทวนทวน กินบ่เอาใส่ปากไง มือเขาเพชร
เอาเอาเอามาปรุงให้เราในนี่โลดเราหยิบเอง คะแนนอย่าเอามือเพชรใส่ <laughs> เราหยิบกินเอง
อ่ะเป็นฮ้อน <laughs> เป็นฮ้อนเขามันยังอุ่นๆอยู่ กินแกงหน่อไม้ อืมแซ่บแซ่บ
ตอนกลางเว็นน่ะจะกินกินแบบใดๆมัน นี่คือมันบ่ทันอยาก
บ่ทันอยากตอนเย็นๆนะตอนนี้กินแซ่บ
นั่นหิวแล้วมันแซ่บไปเบิดเนาะอิหยังกะ
มันหิวแล้วจำปลาแดกก็แซ่บ
อิหยังบินบ่บ่แบบแขกบ่ได้รับเชิญน่ะ
อืมแขกไม่ได้รับเชิญ อืม ไม่ข้าง แซ่บแซ่บพี่น้อง
อิหยังเกาะหอยคาง
เฮ้ยใส่ข้าง
บ่
<laughs> หอยยังว่าข้าง
ก็นึกว่าหอยคาง <laughs> ก็นึกว่าสิซื้อหอยคางมาสู่กิน <laughs> อยากหอยคาง
สงสัยอยากหอยข้างนะพี่น้อง
นึกว่าสิซื้อหอยคางมาตำ ตำหอยคราง
อืมนั่งใหญ่ปะ คำใหญ่พูดไปจ้ะ
อืม
ฮ้อน
มันฮ้อนบ่ลูก เป่าก่อน
คำใหญ่บ่ คำใหญ่แย่งซะก่อนบ่ อืม
แซ่บ
แซ่บ กินข้าวน้ำดีด้าเด้อป้าลุงเด้อ อืม
มัม
มัม อืม แซ่บพี่น้องจนลืมคำเลย แซ่บจนลืมคำ
เพิ่นสิเมื่อค่ำ ตัวนั้นผู้บ่าวสิลัดทาง
บ่ย่านผู้บ่าวลัดทาง กัดจะผู้เฒ่าลัดทางเนาะพี่น้อง
หลังจากคือ
ผู้เฒ่าแขวบ่มีนะเว้นแล้ว
มื้ออื่นนี่ขุดกะปูขุดกบนำ
อืม อืมลืมเอากับปูมายุบใส่ขึ้นมา
น่ะ
ก็น่าลืม
มันหิวข้าวบ่จัก
หิวเขา
กิน มักเล่น
เออเอามาตำอีก ตำตอนเที่ยงแล้วมาเออ
อืมแล้วก็เอากระปูปล่อยลงไป
อืม
เป็นให้มันไต่อยู่ในตำบักหุ่ง <laughs>
ไปกินก้อยกุ้งเลยเนาะ ก้อยกุ้ง แซ่บเลยก้อยกุ้ง น้องเขากุ้งหลายหลายเลยฮะ มันสอนมาได้มันคาบัวลาย
อืม มันลายแล้ว มันน้ำก่อนๆลงยังกิน
มันซื้อตุ่มใส่เอาได้อีกแล้ว
นี่ดะนี่ดะเอาจกมาดูนางเขานะนาง จกมาไว้ทางนี้ดู แม่มันได้สิกินบ่แม่นลูกเด้
เดี๋ยวว่าให้ดู
จักสิเอาหยังมาให้ตู้ใจ
อ่ะ กินแล้วเนี่ยเอาน้องไปลิน วัดเด้อ
นี่บ่ปั้นนี่บ่
กินแล้วเอาน้องไปลินวัด
โอ้ยฮ้อน ตำกะเผ็ดข้าวกะฮ้อนเข้าใส่กันบัดนี้
อืม เอาก็ห้อยนะ
จ้ำ
อืม
ส่ำนี้ก็มีแฮงแล้ว กินง่ายอยู่ง่ายคือหยัง
พี่จะมากันแล้วพี่น้อง อืม อืมยากอ่ะห้องน้ำ อืม มันยังได้เขา อืม อ้ำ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 
ข้าวนี่ดะยังต้มอยู่
เบิดท้องปั่นสามปั่น
อืม
อืมแซ่บอีกอะค่ะ กระบุยกระบุยกระบุยครับ วิดากินเป็นตาแสบได้พี่น้อง อืม ผู้มือกล่องก็อยากครับ
ห่วยมือกล่องก็หิวเป็นได้
ใครมาอื่นวันเสาร์จังหน่อย
เอาหอยคางลงไปด้วยเนาะ
อืม หอยคางค่ะที่แซ่บ คือเอา คือว่าเป็นหอยคางเลยกะมะเขือนี่
กามะเขือกับมะกอกนี่บ่ มักอัน มักแตงก็คือว่ากุ้งสดบ่
ไข่ปลาหมึก
ไปสิกินไก่ปลาหมึกเอาได้ไหม
อันนี้ยัง กุ้งกุ้งต้น
ปลาหมึกอันนี้นะ
ปลาหมึก ปลาหมึก
อันนี้ตอนปลาหมึกบ่อนหอยเนี่ยหอยหอย โอ้ยกินหอยกันเลยพี่น้อง
ปลาแซลมอน
ปลาหมึกไข่ปลาหมึกป่ะ
ตัวแดงๆเลย
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน กินไหมปลาแซลมอน
ไข่ปลาหมึกพี่น้องแซ่บ
อืม เจ้าคือบ่ยำซะนะ
มันอันน่ะ มันยังบ่ชุกมันกระลึดกิริต
เจ้าสิลืดหรือบ่
มันใส่ปลาแซลมอนตัวนี้บ่
ปลาแซลมอน
นี่บ่
ตัวนั่นแหละตัวแดงๆนะเออนั่นแหละปลาแซลมอน
แซ่บแซ่บพี่น้อง คิดเอา
อันนี้ได้จ้ะ
คิดเป็นจริงนะแม่เนาะ เตอน้ำอีหลายร้านกันนะ
ร้านก็อยากกินปลาแซลมอน
เจาะเห็นนะเห็นนะซาเจาะเจาะกับเจาะเจาะน้ำเหมือนกันนะ
ยายอยากกินปลาแซลมอนน้ำ สะพอนบ่
อืม นี่ดาก็อยากน้ำห้อยข้าง ห้อยแข้งเพื่อนมันขับ อันนี้คืออีหยังจ้ะ เขาเอิ้นอีหยัง อืม หนวดปลาหมึกบ่
เอามานะแม่เบิดละบัดหนึ่ง
อืม ลองปั่นยังบ่พาน้องไปหลินวัด
มันอิ่ม
ปั่นใหญ่ๆ
อืม อืมมันเป็นอายทวนๆ นางแกงเอาปลาบ่ลูกมาให้ตุจันนะ ข้างหมอไหม
อ่าจ้ะแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ลูกเขา ลวกคำใหญ่มาก พี่จ้าบัง
หนาจนแดง
เป็นลวกปาก เอาผ้าเอาผ้ากลับมาเช่า
ปันน่ะว่าเด็กน้อยมันบ่จักความผู้ใหญ่ที่บ่จักความ เด็กน้อยน่ะมันฮ้อนบ่ได้เอาเข้าปากเด้อนี่ด่านะ
เปิดมาว่า
มันบ่
ว่าอยู่ว่า
จับฮ้อนแล้วมันก็ปะ
อืมอันนี้ บอกเขาหามันยังหอน เบเอาเขาอะไรบ้านี้ มันใหญ่พอบ่ลูก อ๋อ
แล้วแรงแล้วข่อย
จมูกก็เฮือยเลยพี่น้องเอ้ย เผ็ดแห้ง
จำตำข้าวปุ้นนี่ข่อยก็แล้วแรงแล้ว
อืม
ตำมันนะ
อืมเนี่ย
ตอนปลาหมึกได้คือบ่กินหยัง
อืมอืมพักผ่อนก่อน อ่ะ เวลากระชมมาพักควรแหละเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพรหน่อยเด้อพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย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 พี่ดาบ๊ายบาย บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊าย